สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza และนี่คือเสียงเรียกร้องนะคะ จากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ว่าอยากให้เบสทำเกี่ยวกับไฮไลท์นะคะ เบสก็เลยนั่งคิดว่าเอ่อไฮไลท์หรออะไรยังไงดี เราก็เลยคิดคอนเซปต์ว่าโอเค วันนี้เราไฮไลท์สิบ อันมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะไฮไลท์สิบ อันนี้จะมาจาก สิบ หมวดที่เบสจะพูดดังต่อไปนี้นะคะคุณผู้ชมก็มีทั้งแพงถูกปังแย่ ต่างๆนานาเลยนะคะคุณผู้ชมก็วันนี้เบสจะมาพูดถึงไฮไลท์เหล่านี้นะคะคุณผู้ชมทั้ง สิบ อันเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเพิ่งมาดูน้องสโนว์เป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะรับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเบสจะแยกออกเป็นสิบหัวข้อในวันนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งเป็นหัวข้อที่เบสคิดว่ามันหัวข้อที่น่าจะสำคัญแล้วคุณผู้ชมก็อยากจะรู้นะว่าหัวข้อจะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มอันแรกเลยนะคะไฮไลท์ที่เบสมีและเบสคิดว่าน่าจะแพงสุดในคอลเลคชันเบสก็น่าจะเป็น Soleil Tan de Chanel อันนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่คือ Soleil Tan de Chanel นะคะคุณผู้ชมหลายคนก็คงไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะคะ Soleil Tan de Chanel เป็นในส่วนของ Sheer Illuminating Fluid นะคะคุณผู้ชมเป็นไฮไลท์อันหนึ่งที่เบสตามหาแล้วก็เจอหลายครั้งก็ไม่ได้ซื้อนะคะจนสุดท้ายก็คือ ซื้อมาตอนแรกก็คิดว่าแบบเอ๊ะมันจะดีเหรอแกมันจะดีเหรอก็คิดอยู่ต่างๆนานานะคะว่ามันจะดีไหมแต่พอได้ซื้อมานะเดี๋ยวไปใจคุณผู้ชมดูเนื้อว่าโอ้โหเนื้อมันสวยมากแล้วไปคิดว่าแบบ โอ้โหมันมันมันฉ่ำแล้วมันดีมากคุณผู้ชมดูดิเนื้อมันแบบโอ้โหให้การแบบว่าความฉ่ำแบบธรรมชาติแล้วคุณผู้ชมว่าอารมณ์แบบชาแนลอ่ะคุณผู้ชมนะเบสจะบอกว่าซัมเมอร์นี้เนี่ยอันนี้เบสใช้บ่อยแน่นอนนะคะคุณผู้ชมและนี่คือไฮไลท์ที่แพงที่สุดในคอลเลคชันที่เบสมีนะคะถ้าเบสจำราคาไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะซึ่งไม่มีในประเทศไทยนะคะใครที่ไปอเมริกาก็ลองซื้อมาดูนะคะเบสรับรองว่าปังแน่นอนค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะอันที่สองอันที่ราคาถูกสุดค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะหลายคนก็บอกเออเดี๋ยวนะใช้ไฮไลท์ราคาถูกสุดแล้วมันดีเหรอคะเฮ้ยแกไม่น่าเชื่อว่าถูกและดีมันก็มีในโลกนี้นะแกและนี่คือ Wet n Wild ค่ะคุณผู้ชมหลายคนก็คงแบบเอ๊ะอะไร Wet n Wild oh my god แกใช้ได้เหรอนี่คือ Wet n Wild Mega Glow Highlighter Gold Bar นั่นเองนะคะคุณผู้ชมต่างประเทศหลายๆคนก็มาเปรียบเทียบกับป้าชาลอตนะคุณผู้ชมแต่ไม่รู้สึกว่ายังไงมันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้นั่นคือราคาแพงนี่คือราคาถูกคุณผู้ชมแต่ว่าอันนี้นะถูกและก็ดีมากเป็น limited edition ด้วยเดี๋ยวเบสจะลองสวอตให้คุณผู้ชมดูนะว่าสีจริงๆแล้วเนี่ยมันสวยมากและไปใช้บ่อยมากเลยนะคะนี่คือสีมันเลยค่ะ สีมันสวยมากคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีความ glow มีความแตกๆมากเลยนะคะถึงราคาเขาจะถูกแค่ประมาณ สี่จุดเก้าเก้า หรือว่า ห้า ดอลลาร์เนี่ยคุณภาพเขาดีมากๆเลยนะคะที่สำคัญคือมันละเอียดแล้วก็ให้ความปังมากๆเลยนะคะเบสแอบชอบกว่าไฮไลท์ high-end หลายๆแบรนด์อีกนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะเอาเข้ามาเปรียบเทียบกันนะเพราะเนื่องจากว่าเราเปรียบเทียบเยอะแล้วเดี๋ยวเราโดนด่านะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะอันต่อไปมาในส่วนของไฮไลท์ที่เบสหยิบใช้บ่อยที่สุดนะคะคุณผู้ชมในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยที่เบสซื้อไฮไลท์เนี่ยเบสหยิบไฮไลท์ Lawless อันนี้ใช้บ่อยมากนะคะคุณผู้ชมและนี่คือ Lawless Afternoon Delight นั่นเองนะคะคุณผู้ชมเป็นเอ่อในส่วนของ Luic Skin Highlighter นะคะคุณผู้ชมคือเบสชอบมากเพราะว่าหนึ่งเป็น Clean Beauty และสองสีที่เบสสังเกตนะที่เบสแบบว่าปัดออกมาเนี่ยคือสีดีมากแล้วที่สำคัญคือเนื้อนางก็คือนุ่มอ่ะก็คือชอบอ่ะเนื้อนุ่มนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูสีอย่างใกล้ๆแล้วก็ชัดๆนะคะสีคือโอ้ my god แม่จ๋ามีความแบบว่าสะท้อนแสงมีความแตกมีความปังมากแล้วรู้สึกว่าปัดไปในผิวของเราในช่วงซัมเมอร์ตอนนี้เนี่ยมันทำให้ผิวของเราเนี่ยดูสวยและผิวของเราเนี่ยดูกลืนแล้วก็ดูปังมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมปัดทุกครั้งก็จะมีคนทักทุกครั้งว่าเฮ้ยทำไมผิวตรงนั้นมันดูแบบดูโดดเด่นออกมาแล้วเราก็บอกว่าเออเนี่ยเราใช้ Lawless Beauty อันนี้นะคะปัดแล้วเราชอบมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะและไฮไลท์อันต่อไปนะคะคุณผู้ชมถามกันเข้ามาไฮไลท์ที่ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้นะคะหรือว่าแทบจะไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะคะนั่นก็คือ Strobe Lighting Palette จากเอ่อ Makeup Revolution นะคะคุณผู้ชมไม่ได้มีเหตุผลไหนที่ไม่หยิบมาใช้แล้วไม่ได้บอกว่าเขาไม่ดีนะแต่คุณผู้ชมบอกแบบสีมันก็หยิบใช้ยากนิดนึงอ่ะมันก็มีโทนชมพูโทนออกเขียวๆแล้วก็โทนออกสีเหลืองๆแล้วรู้สึกว่าแบบ มันหยิบมาใช้ยากในบางกรณีอะแต่ที่ซื้อเนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันสวยแล้วก็แบบคิดตอนที่เราซื้อนี่เราคิดว่าเออเราอาจจะได้ใช้นะแต่เออซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูทั้งสามสีเลยนะว่าทั้งสามสีเนี่ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างนะคะคุณผู้ชมนี่เลยนะคะจริงๆแล้วทั้งสามสีมีความปังมากนะคะคุณผู้ชมซึ่งมีความปังที่แตกต่างกันมากโดยเฉพาะเบสชอบที่สุดก็คือสีเขียวเนี่ยเพราะรู้สึกว่ามันเล่นไฟได้สวยมากๆเลยนะคะเวลาสมมติว่าเราเอาเขาไปออกไฟเนี่ยรู้สึกว่ามันพุ่งอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็แบบไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนที่ทำสีเขียวเราได้สวยขนาดนี้นะคะคุณผู้ชมคะไฮไลท์อันต่อไปนะคะคุณผู้ชมถามกันเข้ามาว่าไฮไลท์ไหนที่เบสซื้อมาแล้วเบสยังไม่ได้ใช้ก็คือเหมือนซื้อมาเก็บนะคะแน่นอนค่ะคุณผู้ชมคะ Becca นี้เลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นสี Champagne Pop นะคะคุณผู้ชมและคิดว่ามันเบสก็คงจะไม่น่าเอามาใช้เพราะเบสรู้สึกว่าแบบแพ็กเกจมันสวยแล้วก็ตาปั๊มอะไรข้างในเนี่ยมันสวยมากก็ไม่ไม่น่าจะสวอตแต่ว่า เดี๋ยวถ้าอยากใช้ก็จะเอามาใช้นะคะแต่ว่าอันนี้ยังมีอันเล็กๆใช้อยู่ก็เลยแบบว่าอ่ะเก็บเข้าไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสค่อยเอาเขามาใช้นะคะคุณผู้ชมก็ซื้อมาสักพักใหญ่ๆมากๆแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะคะก็เก็บเข้าไปในคอลเลคชันของเราก่อนนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะไฮไลท์อันต่อไปเป็นไฮไลท์ที่คุณผู้ชมถามว่าไฮไลท์ที่ไปซื้อล่าสุดคุณผู้ชมดิฉันซื้อไฮไลท์เยอะมากในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่ฉันรู้สึกว่าดิฉันชอบหน้าฉ่ำหน้า highlighter มากอันนี้คือไฮไลท์ที่เบสเพิ่งซื้อล่าสุดนะคะนั่นก็คือ Dior Backstage Face and Face and Body Glow นะคะคุณผู้ชมซึ่งโอ้ my god คุณผู้ชมคะดิฉันชอบมากคุณผู้ชมดูดิ ชอบมากรู้สึกแบบว่ามันเป็นไฮไลท์ที่ multi-use ผสมลงไปในรองพื้นก็ได้ผิวที่สวยนะคะหรือว่าถ้าคุณอยากจะใช้แบบว่าอ่ะ tap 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 ไปบนหน้าคุณเนี่ยมันก็ได้ผิวที่แบบว่างดงามอลังการนะคะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าในการลงทุนนะคุณผู้ชมโอ้โหเอาเอาง่ายๆคือสวยทุกมุมสวยทุกองศาจริงๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับไฮไลท์อันนี้นะเราไม่รู้สึกว่าราคามันไม่แพงเลยเราไม่คิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะต้องลงทุนกับอันนี้นะมันเลิศมากและที่สำคัญคือหาง่ายมากในประเทศไทยนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ไปเลยที่เคาน์เตอร์ Dior ทุกสาขานะคะเปิดแล้วค่ะคุณผู้ชมไปช้อปปิ้งกันนะคะช่วยชาติค่ะคำถามต่อไปถามกันเข้ามาว่าไฮไลท์อันไหนที่ซื้ออันแรกแล้วยังเก็บอยู่หรือเปล่านะคะไฮไลท์ที่ไปซื้ออันแรก <laughs> เก็บอยู่ค่ะคุณผู้ชมแต่ไม่ค่อยได้หยิบเอามาใช้สักเท่าไหร่นะคะนั่นก็คือ Bobbi Brown ค่ะ Shimmer Brick Compact นะคะอันนี้เป็นสี Sun เอ่อ Sandstone นะคะคุณผู้ชมเอาจริงไหมไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยเพราะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนตอนที่เราใช้ไฮไลท์เนี่ยเราไม่ค่อยรู้จัก traditional ว่าไฮไลท์คืออะไรที่เรารู้อย่างเดียวคือเราชอบเราอยากมีไฮไลท์นะเราก็เลยแบบลองซื้ออันนี้มาตอนนั้นคือ Shimmer Brick เป็นอะไรที่แบบปังแล้วก็ดีที่สุดแล้วอ่ะในบรรดาไฮไลท์นะคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหมีอะไรต่างๆมาแทนที่แล้วมันทำให้แบบว่า Shimmer Brick นี่ก็หายไปเลยนะคะในสังคมไม่ขี้เกียจ swatch แล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะเสียเวลาในการที่คุณผู้ชมจะดูลุ้นอันต่อไปนะคะคุณผู้ชมมาถึงอันต่อไปค่ะคุณผู้ชมครับเป็นอันที่แปดค่ะเป็นอันที่ทุกคนน่าจะรอคอยนะคะนั่นก็คือไฮไลท์ที่แย่ที่สุดในคอลเลคชันของเบสจริงๆเบสเป็นคนไม่ค่อยอยากจะตัดสินใจว่าไฮไลท์อะไรแย่นะคะแต่ว่าอันนี้เบสอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเป็นไฮไลท์ที่แย่มากเลยเบสก็งงมากกับการทำไฮไลท์ของแบรนด์นี้นะคะนั่นก็คือ Kara Cosmetics นั่นเองนะคะ นี้เลยค่ะคุณผู้ชม Kara Cosmetics นะคะคุณผู้ชมซึ่งเบสคุณผู้ชมดูนะเป็นไฮไลท์ที่ถ้าคุณผู้ชมเห็น pan คุณผู้ชมก็จะรู้สึกว่าเออมันงงๆกับสีว่ะคุณผู้ชมดูดิมีสีออกชมพูสีออกแทนสีเหลืองแล้วก็มีเป็นแบบ topper อะรู้สึกว่าแบบเออแกใช้งานยังไงอะใช้ยังไงได้จริงอะลองลองแบบว่าเอามาดูก็รู้สึกว่ามันงงๆกับการใช้งานอะแล้วก็แบบคนผิวไหนหรอถึงจะใช้ได้ก็เลยแบบ รู้สึกว่ามันเป็นไฮไลท์ที่แบบแย่ แย่มากแล้วรู้สึกว่าอันนี้ก็คือเก็บนะคะคุณผู้ชมจะใช้เฉพาะแบบว่างานแฟนตาซีทาตาเอยทาอะไรเอยนะสวยถือว่าเป็นแบบว่าทาที่ลิปอะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันน่าจะได้นะแต่ว่าถ้าไม่เอามาใช้จริงในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่รู้สึกว่าแบบ มันน่าจะยากอยู่นะเพราะว่าแบบสีเขารู้สึกว่าออกไปในทางแบบว่าแฟนตาซีมากๆเลยนะคะถ้าทาตาอะไรแบบเนี้ยน่าจะพอได้อยู่นะแต่ว่าเอามาใช้นี่เป็นรู้สึกว่ายังยังไม่ตอบโจทย์เบสอะไรขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะอันต่อไปไฮไลท์ที่ดีที่สุดค่ะและเบสรู้ดีแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดเห็นเหมือนกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่า Becca คือไฮไลท์ที่ดีที่สุดค่ะใช่ค่ะและนี่คือ Becca นะคะซึ่งไฮไลท์ที่เบสชอบของ Becca เบสชอบไฮไลท์ Becca ทุกสีไม่รู้สึกว่าทุกสีทำได้กับผิวทุกโทนนะคะคุณผู้ชมซึ่งใน palette นี้เบสจะมีสองอันนะคะนั่นก็คือเป็นสีในส่วนของ Rose Quartz นะคะกับสี Opal ถามว่าเบสชอบไหม ไม่ต้องพูดนะคะ ชอบมาก แล้วรู้สึกว่าใช้บ่อยปัดบ่อยมากเห็นไหมเวลาสมมติเราหยิบเราชอบเราชอบเอา rose quartz มาปัดตรงแบบว่าใต้ตานิดหน่อยให้มันดูแบบว่ามีความแบบว่าฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงนิดนึงอ่ะคุณผู้ชมแล้วรู้สึกว่าซื้อไฮไลท์ Becca มาเนี่ยไม่เคยผิดหวังเลย มีแต่จะชอบแล้วก็ยิ่งชอบชอบขึ้นไปนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้คิดว่ายังไม่ได้มีอะไรดีสู้เท่า Becca แต่ว่าเบคก็ไม่ได้ค่อยได้หยิบมาใช้บ่อย เพราะตอนนี้เนี่ยเบคอย่างที่ว่าเนาะเราหยิบ Lawless มาใช้บ่อยแล้วเราก็ชอบ Lawless เหมือนกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่สุดเท่า Becca นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะมาถึงไฮไลท์อันสุดท้ายนะคะมีคนหลายคนถามกันก็มาว่า ไฮไลท์อะไรที่ซื้อยากสุด ไม่บอกเลยคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมก็อาจจะไม่รู้จักแต่ไม่ได้บอกว่าซื้อโคตรยากไฮไลท์อันนี้นะคะ ไฮไลท์ของ Jouer Cosmetics ค่ะคุณผู้ชม และนี่คือ Jouer Cosmetics All Over Face and Body Highlighter สี Molten Glow นะครับคุณผู้ชม เนื่องจากเขาเป็น Limited Edition แล้วก็มาในปริมาณ สิบห้า แกรมนะครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นไฮไลท์อันที่ค่อนข้างใหญ่อีกหนึ่งอันสำหรับเบสนะครับคุณผู้ชม เบสคุณผู้ชมดูสีนะว่าสีมันก็ไม่ได้มีอะไรเวอร์วังมากอะแต่ว่าเบสจะบอกว่ามันหายากมากเพราะว่าตอนที่เขาออกเนี่ยมันโซเอาแบบเร็วมาก แล้วตอนแรกเขาขายในเว็บไซต์ของเขาอย่างเดียวใช่ไหม แล้วพอวันที่เบสเห็นเขาขายใน Craze Beauty เนี่ยเบสก็รีบกดทันทีเลย หลังจากนั้นอีกประมาณ ยี่สิบ นาทีคือโซเอาแล้วแบบ Oh my god เราโชคดีมากที่เรากดมาได้ ซึ่งถามว่ามันสวยไหมสำหรับส่วนตัวเบสอะเบสรู้สึกว่ามันสวยนะเบสรู้สึกว่ามันสวย แต่ว่าเบสไม่อยากจะใช้มันเพราะว่าเราชอบมากแล้วเราเสียดายมากถ้ามันหมดแต่เรารู้ว่ามันไม่หมดมัน สิบห้า แกรม แต่เราก็แบบเป็นคนบ้านะคะ ก็ต้องซื้อเก็บไว้นั่นเองนะคะคุณผู้ชม มันมาด้วยกันกับ pouch นะคะ แล้วมันจะมีแปรงที่สามารถปัด body ได้เบสก็ใช้บางครั้งนะ ปัด body ปัดอะไรแบบเนี้ยก็แบบเอามาปัดอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าแบบเออมันใช้ได้แล้วก็มันสวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือไฮไลท์ที่เราเลือกคัดมาจากคำถามจากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ หลายๆคนก็ถามกันเข้ามาตามที่เบนได้บอกไปข้างต้นนะ อันที่ดีสุด อันที่แย่สุด อันที่แพงสุด อันที่ถูกสุด อันที่ซื้ออันแรก อันที่ซื้อละอันล่าสุด หรือว่าอันที่หายากสุดอันต่างๆนะ วันนี้เบสได้รวบรวมมาฝากคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะคะ ในการตัดสินใจที่อยากจะลงทุน หรืออยากจะซื้อไฮไลท์สักอันหนึ่งนะคะคุณผู้ชมไฮไลท์ทั้งหมดที่เบสเอามาพูดในวันนี้เนี่ย เบสซื้อด้วยเงินของตัวเองหมดเลยนะคะคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้รับสปอนเซอร์สำหรับไฮไลท์และก็จะเอามาพูดว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะคะ ของที่จะมาพูดเนี่ยต้องดีจริง ถ้าไม่ดีเราก็สับจริงๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าเราเป็นผู้บริโภคเราเองมีสิทธิ์ที่จะพูด เราเองมีสิทธิ์ที่แสดงความคิดเห็นภายใต้ความคิดเห็นของตัวเรานะคะ ซึ่ง เราก็ขอโทษแบรนด์ด้วยนะคะ ถ้าบางครั้งการพูดการจาของเราเนี่ยมันทำให้ไปกระทบต่ออะไรก็ตามนะคะ แต่เราอยากจะรีวิวในมุมมองของผู้ใช้งานจริงนะคะคุณผู้ชม เพื่อเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ชมมากที่สุดนะคะ และท้ายสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดนะคะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้า ลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องสำอางคราวหน้าเราจะกลับมาเจอกันนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีสาระคุณผู้ชมนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ